อยู่กับช่องธาตุพนมสตูดิโอนะครับ วันนี้จะมาบอกข่าวคือ ผมไม่มีอะไรสร้างในเกมเลยครับ น่าเศร้า ผมก็เลย แบบคิดว่า เอาพระธาตุดีกว่า จะเอาพระธาตุอะไร ผมนึก น่าจะเอาพระธาตุแปดพระธาตุประจำวันเกิดที่นครพนมนะ ผมจะสร้างให้หมดเลย เออ ตอนนี้ก็กำลังวางโครงสร้างพระธาตุพนมอยู่ องค์ใหญ่กว่าเก่าเลยนะ ผมจะสร้าง จะให้สร้างไหมเจ็ดพระธาตุ เจ็ดหรือแปดก็ไม่รู้ เจ็ดหรือแปดพระธาตุนี่แหละ ถ้าอยากให้สร้างทั้งหมดนะ คอมเมนต์เลยนะครับ คอมเมนต์เลยนะครับ นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าใครอยากให้สร้างก็ คอมเมนต์เอานะครับ คอมเมนต์ถ้าใครอยากให้สร้าง และอย่าลืมติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย